สวัสดีค่ะ วิถีกระเทยแก่จ้ะ เห็นหน้าฉันพร้อมไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ ลง ลงแป้งลงอะไรไปแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันถึง ผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์จาก Sephora นะคะ นี่คือ Sephora Collection นะคะ Pocket Palette ค่ะ ค่ะ เขาออกมา สี่ Palette ด้วยกัน เพราะนั้นก็เลยจะแต่ง สี่ ลุคให้คุณดูเลยนะคะ ว่าขนาดไหนกันนะคะ เริ่มจากลุคแรกมาก่อนนะคะ มาพร้อมกับ Pocket Palette แบบนี้ สีนี้ สีออกฟ้าเขียวแบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้จะใช้แถวบน นี่ด้านนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ แต่งให้คุณดูนะคะ เริ่มจาก สีแรกเลยนะคะ เขียวอ่อนๆนะคะ ก็กดลงได้เลยทั้งเปลือกตานะจ๊ะ จากนั้นนะคะ ก็ตามมาด้วยสีตรงกลางนะคะ หลายคนพอเห็นสีเขียวก็จะเริ่มกลัว อุ้ยพี่สีเขียวแต่งยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความจริงมันมีวิธีการแต่งนะ หลายคนถามว่ามันรอดจริงๆใช่ไหมในชีวิตประจำวัน ก็มั่นใจหรือเปล่าล่ะถ้ามั่นใจจะแต่งแบบ เป็น daily look ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ การแต่งหน้ามันอยู่ที่เราใช่ไหมว่าแบบเรามั่นใจขนาดไหนใช่ไหมว่าแบบ โอเคหรือเปล่าที่จะแต่งสีนั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ สีน้ำเงินนะคะ แถวบนสุดนะจ๊ะอันนี้ นะคะริมสุด ตัวนี้มันมี glitter ด้วยนะคะ นั้นแตะเบาๆนะจ๊ะ แตะเบาๆ แล้วก็สามารถทำขัดเบ้าไปได้เลยนะ มันเป็นสีเข้มนะคะ ถ้าใครชอบขัดเบ้าขัดได้เลย นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ลงอายไลเนอร์แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ finish look เดี๋ยวดู finish look อีกรอบ <laughs> เรียบร้อยค่ะ คุณค่ะ finish look ในลุคที่หนึ่งค่ะ จัดจานปะ สีปากก็ <laughs> นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อลุคที่สองจ้ะ ต่อจากที่รักลุคที่สองนะจ๊ะ วันนี้มากับสี Warm Brown จ้ะ หลายคนหลายคนเริ่มค่อนคอแล้วนะคะว่า Warm Brown มีชมพูนะคะ อืม อ่ะ ใช้แถวบนสุดเหมือนเดิมนะ เริ่มจากสีริมก่อนนะคะ
ในห้างร้านนี้มีกล้องวงจรปิดทุกจุดป่ะ มีเนาะหน้าร้าน Sephora ก็มีใช่ป่ะใครปล้นใครจี้จะได้รู้ไง
ต่อไปสีน้ำตาลจ้า บราวพอยัง เดี๋ยวจะหาว่าไม่บราว
เผื่อมีใครก่อคดีเนาะมันต้องมีบ้างแหละ ถึงมันจะเป็นห้างก็จริงอยู่ว่าไหมขนาดห้างคนทั้งนั้นแหละแล้วคนแวดล้อมก็คน
สุดท้ายนะคะ ก็เป็นสีนี้เนาะ
ใช่ไหม
นะคะ
คนทั้งนั้นอย่างนี้ทำไมห้างเนี่ยน่าสงสารดูแล้วก็น่าสงสารคิดตื้นๆเนาะห้างไอคอนแล้วก็ห้างใหญ่ก็เลยสงสารจริง
จ้า อืม เป็นไง บอมบาวพอไหมจ้า
แต่มีของของรุ่น
เรียบร้อยจ้า finish look จ้า
แพงๆวายแพงๆอะไรแพงๆ
มาจ้าที่รัก ลุคที่สามจ้า อ่ะ อันนี้เป็นสี พลัมโทนนะคะ นี้ใช้แถวด้านล่างนะจ๊ะ สามสีนี้นะจ๊ะ อ่ะ เริ่มจากตัวริมก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นอันริมด้านนี้นะคะ ที่เป็น glitter นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราเล่นปลายตานิดๆนะคะ ด้วยสีตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราดู finish look นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ลุคที่สามจ้า เดี๋ยวมาต่อลุคสุดท้ายกันนะจ๊ะ มาจ้า ลุคที่สี่จ้า ลุคสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นลุค เอ่อ brown tone นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ เอ เลิศนะคะ วันนี้ใช้แถวด้านล่างนะคะ อ่ะ นี่ด้านนี้นะ แถวล่างนะคะ เริ่มจากอันริมก่อนที่เป็นเนื้อแมตต์นะคะ ตามมาด้วยสีตรงกลางนะจ๊ะ มาละ เริ่มมาเป็นน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สีริมสุดนะจ๊ะ นี่ไงเป็นน้ำตาลเราเห็นปะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นน้ำตาล มีความ glitter เบาๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไล่เฉดเป็น glitter มีความเป็นน้ำตาลเล็กๆ ไปจ้า final look จ้า เด็ดปะ ของที่คุณชื่นชอบเลยนะคะสำหรับ Pocket Palette นะคะ ทั้ง สี่ Palette นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Blue นะคะ Warm Brown นะคะ Plum นะคะ แล้วก็ ตัว Brown Tone ด้วยนะคะ ลองกันได้นะคะที่ Sephora ทุกสาขาค่ะ วันนี้ไปละ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย